เดาเหตุการณ์ในพื้นที่ คิว อาร์ เค นามบริการพราม
สวัสดีครับคุณทนายฟ้าจะได้แจ้งสภาพอากาศโดยทั่วไปภายในพื้นที่อำเภอสะเดานะครับ สาเหตุที่มีฝนตกหนักติดต่อกันมาเมื่อวานเป็นเวลากว่าสามชั่วโมงนะครับเป็นผลให้เมื่อเวลาตีสอง ป่าเข้าท่วมไหลหลากบ้านเรือนประชาชนนะครับในพื้นที่หมู่ที่ตำบลปริกตำบลทุ่งหมอนะครับ ความสูงระดับประมาณสามสิบเซนติเมตร แจ้งสภาพอากาศโดยทั่วไปปกติรับสัญญาณได้ คิว อาร์ เค ห้า Hotel Delta Yankee Bravo Whiskey รายงานครับ
ครับในพื้นที่ตำบลปริก พื้นที่เดียวต้อง
เทศบาลตำบลปริกกับตำบลทุ่งหมอครับ
ได้รับความเสียหายจำนวนกี่หลังนะครับ
ยังไม่แน่ชัดนะครับแต่โดยภาพรวมน้ำเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนนะครับความสูงสามสิบเซนติเมตร
ครับในสองพื้นที่นะ สวัสดีครับศูนย์อำเภอสะเดา ยังเหตุการณ์ในพื้นที่ ในช่วง เมื่อวานนะครับได้มีฝนตกต่อเนื่อง คืนถึงวัน ทำให้มีน้ำท่วมขังในพื้นที่ อำเภอสะเดาตำบลทุ่งหมอตำบลปริกนะครับ ระดับน้ำสูงอยู่ที่สามสิบเซนติเมตร รับสัญญาณได้ คิว อาร์ เค ห้า แลนด์โฮเทลสารดายากิบาววิสกี้ขอบคุณครับ เจ ยู เจ็ดสิบสาม สุริยอำเภอสาทิ้งพระโคตุราฟอสราม สุริยอำเภอสาทิ้งพระโคตุราอัลฟาสราม สุริยอำเภอสะทิ้งพระโคตุราฟอสราม สุริยอำเภอสะบ้าแก้ไขสุริยอำเภอสิงหนครโคตุราฟอสราม
ศูนย์อำเภอสิงหนครต่อครับ
สิงหนครเหตุการณ์ในพื้นที่คิวเคนามได้ขามพราม
ครับสวัสดีครับโฆษณาฟ้าสไลด์การในพื้นที่อำเภอสิงหนครโดยทั่วไปปกติครับสภาพอากาศวันนี้ตลอดทั้งวันแดดจ้า อากาศร้อนอบอ้าวรับศูนย์ได้เกียร์เกียร์อาร์แลนด์เจเซล่านายังกี้เดต้าจูเลียตเกียร์อยู่ครับเจ็ดสิบสาม
สวัสดีครับศูนย์อำเภอสิงหนครแจ้งเหตุการณ์ในพื้นที่โดยทั่วไปปกติ สภาพอากาศตลอดทั้งวันนะครับแสงแดดจ้ารับสัญญาณได้ คิว อาร์ เค ห้า แอนโอเทลเซราไดยังกี้เดลต้าจูเลียต คิว อาร์ ยู เจ็ดสิบสาม ศูนย์